ประกาศชัดไม่ขอร่วมงาน ป๋อ ณัฐวุฒิ ทนมานานรับเอื้อมพฤติกรรมนักแสดงรุ่นน้อง อีกหนึ่งพระเอกหนุ่มในดวงใจสาวๆหลายคนอย่างป๋อ ณัฐวุฒิ สกิดใจ นักแสดงพิธีกรที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน มีผลงานโดดเด่นจำนวนมาก ล่าสุดหนุ่มป๋อได้ร่วมพูดคุยให้สัมภาษณ์ในรายการ โดยมีบางช่วงบางตอนเล่าเรื่องราวชีวิตในวงการบันเทิง ยี่สิบสาม ปี ทำงานแล้วไม่ชอบใครบ้าง มีไหมหนุ่มป๋อเปิดใจบอกว่ามีต้องบอกว่าไม่บอกว่าเป็นใครแล้วกันนะ อารมณ์เหมือนไม่อยากทำงาน ไม่อยากเล่นละครกับคนนี้เลย เพราะมันไม่ตั้งใจเลย เล่นไม่ได้ มีคนบลีฟแล้วก็ไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้หน้ารู้หลังอะไรเลยดีกว่า ถึงขั้นเคยพูดกับผู้ช่วยว่าเบรกให้น้องไปฝึกอ่านบทก่อนไหมสักหนึ่งเดือน เจ็ดถึงแปด เทคตลอดเวลาก็เหนื่อย เขาไม่ตั้งใจเล่นง่าย เราเก็บความไม่ชอบคนนี้จนละครจบผ่านไปเรียบร้อย วันนี้ย้อนคิดเด็กก็คือเด็ก มันมีเรื่องการเรียน โปรเจกต์ มีแฟน งอนแฟนหรือเปล่า ทุกวันนี้เราเลยเข้าใจว่าวันนั้นเราอาจจะเหมือนศูนย์รวมจักรวาล พระอาทิตย์อะ แต่เราไม่ได้ทำร้ายใคร และเป็นอีกหนึ่งคู่สามีภรรยาที่หลายคนต่างอิจฉาในการครองรักกันยาวนานถึง สิบแปด ปี ของป๋อ ณัฐวุฒิ สกิดใจ และเอ๋พรทิพย์สกิดใจ ซึ่งป๋อเอ๋ได้เปิดหมดเปลือกถึงความสัมพันธ์ที่ยาวนานถึง สิบแปด ปีว่าเบื้องหน้าที่เห็นกันว่าเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ แต่จริงๆแล้วทั้งคู่เคยผ่านช่วงเวลาที่ดีและยากมาด้วยกัน โดยป๋อเอ๋เคยถึงขั้นหย่าขาดกันมาแล้ว เพราะนิสัยของแต่ละฝ่าย จนในที่สุดก็กลับมาจดทะเบียนและปรับความเข้าใจกันอีกครั้ง ช่วงขรุขระเป็นช่วงตอนที่มีลูกคนแรก เพราะเรายังไม่เคยมีลูกกันมาก่อน แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าไม่รู้ว่าเราจะทำยังไง พอเกิดสถานการณ์แบบนี้แล้ว เราจะต้องทำยังไงต่อไป เพราะเราเป็นพ่อแม่มีใหม่ เราไม่รู้ก็ไม่ลงรอย เพราะฉันคิดแบบนี้ เธอคิดแบบนี้ ทำไมไม่คิดแบบฉัน ทำไมไม่คิดแบบเธอ จนคิดว่าต้องหยุดมีค่ะ อย่างที่พี่ป๋อเคยบอกว่าสายตามันเปลี่ยนไป คือเขาเป็นผู้ชายที่หัวโบราณ เขาต้องคิดเสมอว่าในสิ่งที่เขาคิด สิ่งที่เขาว่าเป็นสิ่งที่เขาวางแผน แล้วก็ถูกต้องแล้ว ก็เลยต้องเงียบ พอเงียบก็จะผิดว่าทำไมไม่พูด พอพูดก็ว่าทำไมเถียง เรากับลูกค่อนข้างสนิทกัน ข้อดีคือเขารักเรา คือถ้าไม่รักเขาก็คงไม่เป็นแบบนี้ ไม่เจ้าระเบียบ ทั้งหลายทั้งปวง เกิดจากความรัก ทุกวันนี้ก็ทะเลาะกัน น้อยลงมากหลังจากจดทะเบียนหย่า ซึ่งทางด้านป๋อ ณัฐวุฒิก็ยอมรับกลายเป็นคนรักและชมแต่ภรรยา